สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ pinztv นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับพระราชลัญจกรนะครับของพระมหากษัตริย์นะครับ ในยุครัตนโกสินทร์นะครับ พระราชลัญจกรคือตราสำหรับพระมหากษัตริย์ ใช้ประทับในเอกสารสำคัญอันแสดงถึงพระราชอำนาจในการปกครองบริหารราชการแผ่นดิน หรือเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงเป็นพระประมุขของประเทศชาติ ซึ่ง แอดมินได้รวบรวมลักษณะสำคัญและความหมายของพระราชลัญจกรประจำพระองค์ไว้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาดังต่อไปนี้นะครับ พระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินและประจำพระองค์รัชกาลที่ 1 เป็นตรางาลักษณะกลม รูปปทุมอุณาโลม มีอักขระอุอยู่กลางอุมีลักษณะเป็นม้วนกลม คล้ายลักษณะความหมายของพระปรมาภิไธยว่าด้วง จึงใช้อักขระอุ เป็นมงคลแก่พระปรมาภิไธย และเพื่อความงดงาม จึงล้อมรอบด้วยกลีบบัว เพราะกลีบบัวเป็นพฤกษชาติที่เป็นสิริมงคลของพระพุทธศาสนา พระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินและประจำพระองค์รัชกาลที่ 2 เป็นตรางาลักษณะกลม รูปครุฑจับนาค เป็นสัญลักษณ์ของพระปรมาภิไธยว่าฉิม ตามความหมายของวรรณคดีไทยคือพญาครุฑ ดังนั้น จึงนำรูปครุฑจับนาคมาเป็นเครื่องหมายแทนพระปรมาภิไธยในพระราชลัญจกร พระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินและประจำพระองค์รัชกาลที่ 3 เป็นตรางาลักษณะกลม รูปปราสาท เป็นสัญลักษณ์ของพระปรมาภิไธยว่าทับ หมายความว่าที่อยู่หรือเรือน ดังนั้นจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระราชลัญจกรเป็นรูปปราสาท พระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินและประจำพระองค์รัชกาลที่ 4 เป็นตรางา ลักษณะกลมรี รูปพระมหามงกุฎ เป็นสัญลักษณ์ของพระปรมาภิไธยว่ามงกุฎ ซึ่งเป็นศิราภรณ์สำคัญของพระมหากษัตริย์ อยู่ในเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์ มีจักรบริวารสองข้าง ที่ริมขอบทั้งสองข้าง มีพานทองสองชั้นวางพระแว่นสุริยการ หรือเพชรข้างหนึ่ง วางสมุดตำราข้างหนึ่ง พระแว่นสุริยการหรือเพชรหมายถึงพระฉายา เมื่อทรงผนวชว่าวชิรญาณ ส่วนสมุดตำราหมายถึง ทรงศึกษาเชี่ยวชาญในทางอักษรศาสตร์และดาราศาสตร์ พระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 5 เป็นตรางา ลักษณะกลมรี ขนาดกว้าง 5.5 เซนติเมตร ยาว 6.8 เซนติเมตร รูปพระเกี้ยวยอดมีรัศมี ประดิษฐานบนพานทองสองชั้น เป็นสัญลักษณ์ของพระปรมาภิไธยว่าจุฬาลงกรณ์ ซึ่งแปลความหมายว่าเป็นศิราภรณ์ชนิดหนึ่งอย่างมงกุฎ เคียงด้วยฉัตรบริวารสองข้าง ที่ริมขอบทั้งสองข้าง มีพานทองสองชั้นวางพระแว่นสุริยการหรือเพชรข้างหนึ่ง วางสมุดตำราข้างหนึ่ง พระแว่นสุริยการหรือเพชรและสมุดไทยนั้น เป็นการเจริญรอยจำลองจากพระราชลัญจกรของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงเป็นพระบรมชนกนาถ พระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 6 เป็นตรางาลักษณะกลมรี กว้าง 5.5 เซนติเมตร ยาว 6.8 เซนติเมตร รูปวชิราวุธมีรัศมี ประดิษฐานบนพานทองสองชั้น ตั้งอยู่เหนือตั่ง มีฉัตรบริวารสองข้าง เป็นสัญลักษณ์ของพระปรมาภิไธยว่า วชิราวุธ ซึ่งหมายความถึงศัสตราวุธของพระอินทร์ พระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 7 เป็นตรางา ลักษณะกลมรีกว้าง 5.4 เซนติเมตร ยาว 6.8 เซนติเมตร รูปพาดพระแสงศรสามองค์ คือ พระแสงศรพรหมาสตร์ พระแสงศรอัคนีวาส พระแสงศรประไลวาส เบื้องบนมีรูปพระแสงจักรและพระแสงตรีศูลอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ มีบังแทรกตั้งอยู่สองข้าง กับมีลายกนกแทรกอยู่ระหว่างพื้น พระแสงศรสามองค์นี้เป็นสัญลักษณ์ของพระปรมาภิไธยว่า ประชาธิปกศักดิเดช ซึ่งมาจากความหมายของศัพท์วรรคสุดท้ายของเดช แปลว่าลูกศร พระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 8 เป็นตรางา ลักษณะกลม ศูนย์กลางกว้าง 7 เซนติเมตร รูปพระโพธิสัตว์ประทับบนบัลลังก์ดอกบัว ห้อยพระบาทขวาเหยียบบัวบาน หมายถึงแผ่นดิน พระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัวตูม และมีเรือนแก้วด้านหลังแทนรัศมี มีแท่นรองรับตั้งฉัตรบริวารสองข้าง เป็นสัญลักษณ์ของพระปรมาภิไธยว่า อนันทมหิดล ซึ่งแปลความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดิน เพราะพระองค์ได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยโดยความยกย่องยินดีของอเนกนิกรชาวไทย ประหนึ่งพระโพธิสัตว์เสด็จมาประทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ทวยราษฎร์ทั้งมวล พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นรูปพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพร พระราชอาสน์ ประกอบด้วยวงจักร กลางวงจักรมีอักขระเป็นอุ หรือเลข 9 รอบวงจักรมีรัศมีเปล่งออกโดยรอบ เหนือจักรเป็นรูปเศวตฉัตร7ชั้น ฉัตรตั้งอยู่บนพระที่นั่งอาทิตย์ แปลความหมายว่ามีพระบรมเดชานุภาพในแผ่นดิน โดยที่วันบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี ได้เสด็จประทับเหนือพระที่นั่งอาทิตย์ สมาชิกรัฐสภาถวายน้ำอภิเษกจากทิศทั้ง 8 นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่พระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย ทรงรับน้ำอภิเษกจากสมาชิกรัฐสภา แทนที่จะรับจากราชบัณฑิตดังในรัชกาลก่อน องค์พระราชลัญจกรนี้เป็นตรากลมรีรูปไข่แนวตั้ง กว้าง 5 เซนติเมตร สูง 6.7 เซนติเมตร พระราชลัญจกรในรัชกาลที่ 10 พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นรูปวชิราวุธ ซึ่งหมายถึงสายฟ้าอันเป็นเทพสัตราของพระอินทร์ มีแบบตามพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านบนมีพระเกี้ยว มีแบบตามพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แทนคำว่าอลงกรณ์ ซึ่งแปลว่าเครื่องประดับ เป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธย มหาวชิราลงกรณ์ เปล่งรัศมีเป็นสายฟ้า ประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้า พร้อมด้วยฉัตรบริวาร ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช anel ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ